สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดเทรด อยากเทรด Forex เป็น ง่ายๆ ตามสไตล์ครูติ๋วบวก ระบบแม่ปลาปากกาเขียวนะคะ ใครที่มี Android ให้ไปที่ Play Store ใครที่เป็น iPhone iOS ให้ไปที่ App Store Play Store จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ที่ค้นหาเดี๋ยวนะพิมพ์ พิมพ์เอ่อค้นหา ค้นหาพิมพ์คำว่า เอ็ม ที โฟร์ ค่ะ โอ้ เอ็ม ที ไฟว์ เอ็ม ที ไฟว์ เราจะใช้ติ๋วจะใช้ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ เอ็ม ที ไฟว์ เราก็ค้นหาค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเลขห้า เราก็ติดตั้งเลย ติดตั้งตรงโปรแกรมเนี่ยค่ะ โปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ของเรา MetaTrader ไฟว์ กดติดตั้ง ระบบก็จะทำการติดตั้ง เราก็รอค่ะ ขึ้นกับความจำโทรศัพท์แต่ละท่านนะคะ ความจำต้องเยอะด้วย ถ้าความจำน้อยๆอ่ะ เวลาเทรดการปิดกราฟเราก็จะช้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเปิดค่ะ เปิดเสร็จแล้วเราก็กดยอมรับ พอมาเปิดบัญชีทดลองเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ กาเครื่องหมายกากบาทออกเลยค่ะ แล้วก็เห็นลูกศรซ้ายมือไหมคะ ที่ว่าโบรกเกอร์เราก็เลื่อนออกเลยค่ะ แล้วเราก็ออกจากระบบเลยนะคะ ออกจากระบบไว้ก่อน ออกจากระบบเราก็มานำหา เอ็ม ที ไฟว์ ของเราอยู่ที่หน้าจอนะคะ เราก็นำไว้หน้าจอหลักของเรานะคะ นี่มาไว้ที่หน้าจอหลัก อ่า เราจะได้สะดวกต่อการใช้ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ เมื่อเรามีโปรแกรมมาแล้ว โปรแกรมใช้ในการเทรด เราจะต้องมีโบรกเกอร์ เป็นตัวเชื่อม ระหว่างโปรแกรม เวลาเทรดเราจะต้องมีโบรกนะคะ เดี๋ยวเราขั้นตอนตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ